มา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 เดี๋ยวที่ชัวเจอเจอเจอโอ้ชิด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 ทำไงเออ ที่เราจะเสียเยอะหนึ่งสองสามไปโอ้เร็ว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  ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนพี่มาเล่นเล่นน้ำนะทุกคน มากับเด็กๆนะครับนี่บรรยากาศที่นี่นะครับ ร้อนมากๆเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณประมาณบ่ายโมงกว่านะครับ อากาศร้อนมากๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะทุกคน ดูบรรยากาศไปเล่นน้ำ
แล้วเราพอจะไปคืออะไร
ดูคุณละปฏิดา
ฮะ
ดูคุณละว่า นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันนะครับเพราะว่ามันร้อนมากๆเลย โลจ้าคนนี้เนี่ย เคยเลย ไหนไหนเคยละเคยละแล้วเนี่ยเคยละ รับเลยรับเลย โอ้ยเคยละโอ้ยเคยละบลูเลย ไปที่เจ้าไปที่เจ้า เออที่เจ้า เลยเลยเลย
我就跑不了。
เอาเนี่ย ดูก่อนเลยที่ไหนเนี่ยที่ไหนมาเลยมาเลย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคลายร้อนกันนะครับนี่อันนี้นี่เหรอ ฮะชื่ออะไรนะครับ ฮะ
กตายู
กตัญญูนะครับน้องกตัญญูก็อ้วนๆนะครับเมื่อกี้ไม่กล้าเล่นน้ำครับ ไม่กล้าไปที่ลึกนะครับกลัว จริงๆก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับทุกคน บรรยากาศนี่ โดนกระโดดแล้วไงโด ไม่คุยแล้วนะวะ เดี๋ยวนั้นถอดถอดเสื้อถอดเสื้อนี่ถอดเสื้อมาคุยแล้ว เออ
เรื่องกับละครนะ
เออ เออทำละครเนาะ เมาเลิกบ้าคอจีเขาไหนจีเขาตักคุยปนลุยเนี่ยเออ เออเออเจียวกันตื่นตื่นจีเลย
Rồi á mà cái gì cái gì
เออขี่ซ่า ฟิว
ตะกายุตะกายุ
ตะกายู
ว้าบัว คนนี้กลัวนะครับค่อนข้างจะกลัวน้ำลึกนะครับคนนี้
ตะกายุ
กษัตริย์นี่เนี่ย
อ๋อ
กษัตริย์นี่ ไม่บาที จอจอ是我过来。
เดี๋ยวบัวสู้นะ บนกันครับ เฮ้ย อันนี้จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศที่นี่ก็โอ้โหสุดยอดครับ ใครน้ำตกเลยนะทุกคน นี่ครับ ไม่ช่วย เขาไม่ช่วยตื่นได้ตื่นได้ อย่าพูดเลย เดี๋ยวเรา ไปดูอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เล็กนี่อย่าพูดอย่าพูด
哎呦，
อย่าวะ เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกันนะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ อากาศสุดยอดครับทุกคนอากาศสุดยอด อากาศสุดยอดเดี๋ยวลองโดดนะครับกลัวกล้องตกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะโดดนิดหน่อยนะครับ ไม่กล้าโดดเลย ถ้ากล้องตกนี่รู้เรื่องเลยครับ เดี๋ยวไม่มีใช้ครับถ้ากล้องผมตกนี่ ไม่มีกล้องใช้แล้วครับ โอ้
เอาเดี๋ยวก่อนนะต้องไปเสือกให้แล้ว เดี๋ยวพี่เสียขอให้
โอ้เลยอ่ะโดเลยอ่ะโอ้เลยคุยรออ่ะ
เพื่อนด้วย
อันยอดเลยเนอะ
เออเยอะเลย เยอะ
เออยอ
เรื่องของคุณเนี่ย
เลย นี่ครับทุกคนมันมีคนต่อน้ำจากแห่ที่เราไปเล่นกันครับ นี่ดูเด็กๆครับเด็กๆเล่นน้ำครับ อืม ตามมือแรกโซน โดนไปแล้วมั้ย มันไม่ถึงโน่นเลยหรอ เนี่ย ไม่ตอนโน่นจริง เดี๋ยวเขาเลยเดี๋ยวเขาเลย
อ่ะโยนนี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาเลยเว้ย เดี๋ยวเขาช่วย เอาถือดิ เน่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  เออ หลุดนี่น่ะ อะไร
อ๋อ
这咋呢？你面呢？
อ่ะจุขบูละ
พะโดพะโด
นั่นน่ะจัดเนาะที่ตาจุขบู
ลี
ลูจะแบบแยกบอกควาย ไม่ใช่บอกรถดูแก
มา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 เดี๋ยวที่ชัวเจอเจอเจอโอ้ชิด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 ทำไงเออ ที่ก็ที่เสียเยอะหนึ่งสองสามไปโอ้เร็ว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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นเร็วมาเร็วไปกินเร็วไปเฮ้ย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 ไป โอ้โห
พี่สายอ่ะ
ที่สามเนี่ยมีขี้โกงไง นั่นเลย มามาได้ซ้อมแล้วมามาเนี่ยชิดชิดชิดกี่กี่กี่กิโลจะพอเลยเออขี่เจ๊กี่กี่นี่ เอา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  เฮ้ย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  ที่โลที่
巴士路的巴士啦，巴士。
ครับตอนนี้ผมก็เล่นน้ำกับน้องๆเสร็จแล้วครับไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็ เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับไม่ไหวแล้วครับ รู้สึกว่ากล้องมีปัญหาครับไม่รู้ว่าเปียกหรือเปล่าครับเมื่อกี้รัวมากเลยครับกล้องผมครับถ่ายบ้างถ่าย ติดบ้างไม่ติดบ้างครับทุกคนน่าจะมีปัญหาแล้วครับกล้องตัวนี้ครับ น่าจะไม่รู้ว่า น่าใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับเมื่อกี้มันรัวนะครับถ่ายไม่ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวชวนน้องกลับดีกว่าครับเพราะว่าอากาศก็ร้อนนะครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำที่บ้านครับรู้สึกว่าจะเป็นหวัดขึ้นมาเลยครับมาเล่นน้ำแบบนี้ครับก็ผ่อนคลายนะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพากันกลับบ้านแล้วนะครับทุกคนนี่ครับกี่หมอกี่หมอ กี่แล้วหมอ กี่แล้วหมอ
ฮะ
กี่แล้วหมอ เจ๊เจ๊เจ๊ กลับ โอเคนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายครับวันนี้เป็นคลิปผ่อนคลายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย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 หน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย